เอาละครับผมการที่ได้ทุกท่านด้วยนะต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมาแจกแท็กติก rank แชมเปี้ยนเมเนเจอร์กันเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับใครที่มาดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะข้ามไปได้เลยเพราะว่าเป็นแท็กติกเดิมเนาะแต่อันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับผมที่มาติดตามช่องของเราใหม่นะฮะยังไม่รู้เลยนะครับผมว่าแท็กติกเนี่ยมันเป็นอันไหนบ้างเนาะแล้วก็เลื่อนหาไม่เจอเพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะลงคลิปถี่นะครับผมนะเฉพาะรีวิวตัวละครอย่างเดียวเนี่ยเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 20-30 ตัวเนาะไม่รวมกับจัด TOP10 อันดับด้วยนะครับผมนะเดือนละ 2 ครั้งนะฮะมันก็เลยหาคลิปไม่เจอวันนี้ก็เลยทำให้ใหม่เลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าอีก 9 วันจะ re-season แล้วนะครับผมเป็นแผนต่อบอลเร็วนะครับผมนะในโหมด Manager เนาะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะสำหรับผู้ติดตามที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของผมก็ 35,600 คนละนะครับผมขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามกันเนาะทางด้านของแท็กติกนะครับผม rank แชมเปี้ยนเมเนเจอร์นะฮะอันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าใช้ได้ทุกแผนนะครับผมนะความเร็วของเกมผมปรับเป็น2นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยใช้เป็นสักประมาณเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงนะครับผมนะแล้วก็ train ไม่ตันเนี่ยความเร็วปรับเป็น1ก็พอไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับผมนะนักเตะของเรามันจะวิ่งไม่ทันสังเกตดูถ้าเกิดว่านักเตะของเราวิ่งไม่ทันเนี่ยมันจะจ่ายบอลออกซ้ายมั่งออกขวามั่งก็คือจ่ายออกด้านข้างนะครับผมนะแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือว่าปีกเนี่ยมันวิ่งไปเอาบอลไม่ทันนั่นหมายความว่าเรา train ยังไม่พอนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เม็ดแดงนะฮะ train สักประมาณ25อะไรประมาณนี้คนดูนะครับผมนะก็เอาเป็นสัก2นะครับสำหรับความเร็วเกมเนาะส่วนทางด้านของ3เนี่ยคือเพื่อนๆต้องมีนักเตะที่เลเวลตันนะครับผมเม็ดส้ม train ตันอะไรประมาณนี้นะฮะถึงจะเอาความเร็วเกมเป็น3เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เม็ดแดงผสมส้มผมแนะนำว่าเอาเป็นสัก2ก็พอส่วนระยะการส่งบอลนะครับผมเป็น1นะครับผมเพราะว่าต้องเอาระยะประชิดนะครับผมจะได้ไม่ส่งบอลพลาดนั่นเองนะฮะนักเตะจะได้วิ่งเข้ามาหาบอลด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็เอาเป็น1เนาะแนวคิดการเล่นเป็นบุกนะครับผมคุมตำแหน่งนะฮะเป็นอิสระนะครับผมนะส่วนทางด้านของการบุกตรงนี้ก็เป็นส่งบอล1นะครับผมนะระยะการส่งบอลจะได้ใกล้ๆหน่อยนะฮะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะครับผมนะนี่เป็น1ทั้งคู่เลยนะนี่แล้วก็ทางด้านของเปิดบอลก็เป็น1เนี่ย1ทั้งคู่เลย นะครับแนวโน้มการยิงเนี่ยปรับเป็น3นะครับผมนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า มันยิงสเปะสปะอยู่กลางสนามก็ยิงมั่วซั่วตัวเหลงเป็นหมดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพื่อนๆก็ปรับเป็น2ก็ได้นะฮะแต่ ID ของคุณอาร์มกับ ID ของผมเนี่ยนะครับผมคือปรับเหมือนกันเป๊ะเลยนะของคุณอาร์มนี่เขาใช้เม็ดส้มเทนตานทั้งทีมเนาะเป็น ID ที่เรียกได้ว่าเอาสุดอะนะครับผมนะก็จะปรับเป็น3เหมือนกันนะครับผมแต่อันนั้นน่ะดาวเขาจะเยอะหน่อยประมาณ30กว่าดาวนะครับผมแต่ของผมเนี่ยส้มผสมแดงนะครับผมนะก็อยู่ราวๆประมาณ21ดาวนะครับผมนะก็ถือว่าไม่ได้แย่อยู่ใน top นะฮะ 9,000 กว่านะครับผมของคุณอาร์มนี่น่าจะประมาณ 4-5,000 นะครับผมนะนี่แนวโน้มการยิงผมเอาเป็น3ไปเลยเพราะว่าบางครั้งบางทีอ่ะคนดูถ้าแนวโน้มการยิงเป็น2เนี่ยนะฮะบางครั้งบางทีแม่งเลี้ยงอ่ะคือแม่งเลี้ยงจะเข้าโกอยู่แล้วอ่ะนะครับผมนะคือมึงเลี้ยงเข้าโกได้เลยอ่ะนะฮะก็เพื่อนๆปรับเป็น3ไปได้เลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องเลี้ยงเข้าโกนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบปรับเป็น2แล้วไม่เลี้ยงเข้าโกก็ปรับเป็น2ก็ได้แต่อันนี้คือผมปล่อย auto ไงนะครับผมนะปล่อย auto ก็เลยปรับเป็น3ไปเลยคุมตำแหน่งอิสระนะครับผมนะส่วนทางด้านของการตั้งรับนะครับผมนะกดดันเป็น3นะครับผมเพราะว่านักเตะของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเติมสูงแล้วก็เม็ดส้มเทนตันทั้งทีมนะครับผมนะส่วนระยะห่างเนี่ยเอาเป็น2นะฮะความก้าวร้าวนี่ก็คือเอาเป็น3เช่นกันนะครับผมนะความกดดันเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรากดดัน3นักเตะมันก็จะวิ่งขึ้นสูงนะครับผมนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเอากดดันต่ำๆหน่อยเนี่ยนักเตะก็จะไม่ค่อยเติมสูงเท่าไหร่นะฮะมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยท่านผู้ชมนะครับผมนะไม่ค่อยเติมสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ทางด้านของพวกลูซิโอโลลองบองนะครับผมนะแบคเคนบาวเออร์แล้วเอากดดันไปแค่1เนี่ยคือแผนมันจะไม่ work เลยนะครับผมนะนักเตะของเราเนี่ยกับแผนแท็กติกของเราอ่ะมันต้องสัมพันธ์มันต้อง balance กันด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาเป็น3เพราะว่าของผมใช้เอียโลยืนคู่กับโลลองบองนะครับผมนะเป็นนักเตะที่เติมเกมสูงทั้งคู่ถ้าเราเอากดดันเป็น1ปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะวิงแบ็ก2ตัวมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะอยู่ต่ำกว่าไอตัวเซนเตอร์พวกเนี้ยแล้วเวลาฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะมันหลุดมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ล้ำหน้าเพราะว่าวิงแบ็ก2ตัวของเราเห็นปะมันจะยืนแบบสเปะสปะแต่ว่า CB ของเราอ่ะแม่งอยู่สูงกว่าอันนี้คือโคตรไม่ดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ดีที่สุดอย่างน้อยๆวิงแบ็กของเราก็เติมสูงไปด้วยกองหลังของเราก็สูงไปด้วยนะครับผมนะแล้วก็ระยะห่างก็อย่างที่บอกไปเอาเป็นสัก2ก็พอนะครับผมนะไม่ต้องแบบมิดชิดเกินไปถ้าเกิดว่าเอาเป็น3ปุ๊บเนี่ยหลุดแล้วหลุดเลยนะครับผมนะเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดแล้วก็คือหลุดเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าเอาเป็น1นะครับผมนะเนี่ยบีบแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเอาเป็น1เนี่ยหลุดแล้วหลุดเลยถ้าฝั่งขวาหลุดมานะฮะกระชากทีหายฝั่งซ้ายหลุดมากระชากทีหายส่วนทางด้านของระยะห่างเป็น3เนี่ยนะครับผมนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไม่ค่อยวิ่งมาช่วยกันนะฮะแบ็กกับส่วนแบ็กนะฮะ CB ก็ไม่ค่อยวิ่งมาช่วยนะฮะเอาสักประมาณสายกลางนะครับผมนะส อย่างมากก็เข้ามาช่วยกัน2ตัวนะฮะแล้วก็ความก้าวร้าวนะครับผมนะความก้าวร้าวตรงนี้เนี่ยถ้าเอาไปสัก2นะฮะมันจะวิ่งเข้าปะทะแค่ตัวเดียวแต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับผมนะส่วนใหญ่จะเป็นความก้าวร้าว3เลยเพราะว่ามันจะวิ่งเข้าพร้อมกัน2ตัวนะครับผมนะตัวหนึ่งพลาดอีกตัวหนึ่งยังสามารถวิ่งซ้อนได้อยู่ตัวหนึ่งวิ่งดักอีกตัวหนึ่งยังสามารถวิ่งเข้าปะทะวิ่งแบบ ดักหน้าดักหลังอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะผมก็เลยเอาเป็น3เนี่ยแล้วก็คุมพื้นที่นะครับอ่ะตามนี้เลยนะคนดูนะความเร็วเป็น2นะฮะเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นแดงผสมส้มเนาะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูใหม่เลยก็แล้วกันนะฮะนี่เลยนะความเร็วเป็น2ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นใหม่เอาเป็น1นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเล่นนานแล้วแดงผสมส้มนะฮะเอาเป็น2ถ้าใครส้มล้วนสายสุลต่านเอาเป็น3ไปได้เลยความเร็วระยะการส่งบอลเป็น1นะฮะบุกอิสระเนาะแล้วก็ทางด้านของบุกตรงนี้นะครับผมเป็นแนวโน้มการส่งบอล1เปิดบอล1นะครับผมนะต่อให้เปิดบอล1ยังไงมันก็เปิดอยู่ละไอ้พวกเนี้ยนะฮะมันจะสรรหาเลี้ยงออกไปด้านข้างแล้วก็เปิดอยู่ดีนะครับผมนะก็เอาไปสัก1ก็พอนะครับแล้วก็แนวโน้มการยิงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะปล่อย auto ก็ปรับเป็น3ไปได้เลยถ้าเกิดว่าเราปล่อย auto เนี่ยบางครั้งบางทีเราปรับเป็น2มันจะแบบลากเข้าโกนะฮะได้ระยะยิงก็ไม่ยิงสักทีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็คุมตำแหน่งตรงนี้เป็นอิสระเนาะส่วนตั้งรับนะครับผมนะ การตั้งรับกดดันผมเป็น3ระยะห่างเป็น2แล้วก็ความก้าวร้าวเป็น3ส่วนใครที่ train น้อยใช้นักเตะที่แบบว่าฟานไดนะครับผมนะเป็นตัวดักบอลแล้วก็โรลังบองเป็นตัวไล่บอลเนี่ยเอากดดันเป็น2ก็ได้นะครับผมนะเนี่ยกดดันไปสัก2ก็พอแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ทางด้านของตัวพวกลูซิโอยืนคู่เอียโล ลูซิโอยืนคู่ เบเคนบาวเออร์อะไรเงี้ยปรับเป็น3ไปได้เลยนะแบบผมได้เลยความก้าวร้าวนี่ก็เอาเป็น3นะครับผมนะอันเนี้ยความกดดันตรงนี้อยู่ที่ทีมของเพื่อนๆด้วยแล้วก็คุมพื้นที่นะครับผมนะส่วนนะครับผมทางด้านของแผนที่ต้องใช้งานนะฮะควบคู่กันเนาะก็จะเป็นแผนนี้เลยปกติเนี่ย114เนี่ยนะครับผมนะคือถือว่าอยู่ในระดับกลางๆเพราะว่าปัจจุบันนี้คือเขาใช้เป็นแผน116กันแล้วนะครับผมแต่ผมยังไม่ดันทางด้านของ RB เดี๋ยวรอดูสัปดาห์สุดท้ายก่อนว่าจะมีตัวอะไรที่อัปเดตเข้ามาแบบโหดๆตึงๆหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าไม่มีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจะซื้อคาร์ลอสอัลเบโตร่างใหญ่มาลงทีมละแล้วก็มาเทอุสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับผมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ยังพอใช้งานได้อยู่แผนที่ สามารถใช้ได้นะครับผมนะปัจจุบันเนี้ย4-1-2-1-2 narrow เนี่ยนะครับผมนะก็ใช้งานได้ 4-3-3 ใช้งานได้นะครับผมนะไอ451นี่ก็ใช้ได้นะคนดูนะ451ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแผน LM RM เนี่ยใช้ได้นะครับผมนะสบายๆเลยนะครับแล้วก็ทางด้านของ 4-2-2-2 นะฮะแผนนี้นี่ก็ยอดฮิตยอดนิยมเหมือนกันนะฮะสามารถใช้ได้ไอ4-3-3เนี่ยทั้ง holding แล้วก็ attack ใช้ได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ย holding เนี่ยก็ใช้ได้นะฮะ defense เนี่ยใช้ได้แต่ก็คนไม่ค่อยนิยมใช้กันเท่าไหร่นะฮะแนะนำเป็น holding กับ attack ก็พอนะครับผมแล้วก็ 4-3-1-2 อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะคล้ายๆกับแผน 4-1-2-1-2 narrow นั่นแหละแต่ว่าไม่มี CDM แค่นั้นเองนะครับผมนะแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่แล้วก็แผนยอดฮิตเลยนะครับผมนะก็คือ 4 4-2-4 เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆต้องหากองกลาง 2 ตัวเนี้ยที่เป็นตัวที่มีหลอดพลังงานเยอะๆหน่อยนะครับผมนะ อย่างเช่นไอ้พวก กุลิตเนี่ยก็ใช้ได้นานนะครับผมนะวิเอล่าตูเล่นะฮะหรือว่าจะเป็นมัทเทอุสไอ้พวกเนี้ยใช้ได้นาน แต่ถ้าไอ้ตัวไหนที่หลอดพลังงานมัน 4 ดาวเนี่ยแนะนำว่าให้หาตัวสำรองไว้เลยนะครับผมนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเล่นไม่ได้แน่นอน แผนนี้เนี่ยถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะ คือยิงกันเยอะมาก ถ้ายิงกันทีนึงก็คือ 4-5 ลูก แต่ถ้ารอบไหนไม่ยิงก็คือไม่ยิงเลย แต่ถ้าเกิดว่ารอบไหนที่ยิงนะโอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็ยิง 4 ฝั่งเรายิง 5 อะไรประมาณเนี้ยคือแม่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดหน้าชนนะครับผมนะแม่งแลกหมัดต่อหมัดเลยนะครับผม 4-2-4 เนี่ยถือว่าเป็นแผนแบบ เปิดหน้าชน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เอาชัวร์หน่อยอะไรประมาณนี้ก็เล่นแผนเดียวกับผมก็ได้ 4-1-2-1-2 เนี่ยมันจะยิงกันไม่ค่อยเยอะลูก 2 ลูกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ 4-2-3-1 narrow ไอเนี่ยก็เล่นได้แผนต้นคริสต์มาสเนี่ยแต่ว่า 4-2-3-1 เนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นกันในโหมด Head to Head มากกว่าในโหมด Manager แผนเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่น้อยนะครับผมนะส่วนใหญ่ Manager ที่เล่นกันนะจะเป็น 4-3-3 Attack นะครับผมนะแล้วก็จะมี ทางด้านของ 4-1-2-1-2 Narrow นะฮะ 4-1-2-1-2 Narrow อันนี้นะครับผมนะแล้วก็ จะเป็นทางด้านของ 4-2-2-2 เนี่ยนะฮะเนี่ยเล่นได้ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแผน 4-3-3 นะฮะทั้ง 4-3-3 ธรรมดา 4-3-3 Holding 4-3-3 Attack นะครับผมนะเล่นได้นะฮะแล้วก็ไอตัว 433Y นี่ก็เล่นได้นะครับผมนะเอ้ย 41212Y นะฮะอันเนี้ยเล่นได้ถ้าใครเล่นเป็นแผน RMLM นะไอพวกเนี้ยเล่นได้นะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่น พวกปีแรดอะไรเงี้ยนะฮะพวกปีแรดพวกอะไรมันเป็น LM RM ไงพวกนั้นอ่ะเนี่ยเล่นได้นะครับผมนะนี่ อันนี้จะเป็นแผน CDM คู่นะฮะเนี่ยเล่นได้นะครับแผนต่อบอลเร็วอ่ะเอาง่ายๆเล่นได้หมดเลยนะครับผมส่วนแผนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยไม่แนะนำนะครับอ่ะก็ลองไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับผมนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะเพราะว่าอีก9วันเนี่ย rank จะรีแล้วนะฮะของผมทั้งหมด4 ID เนี่ยติด rank นะครับผมนะตั้งแต่ระดับ แชมเปี้ยนตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับผมนะติด rank ระดับแชมเปี้ยนตั้งแต่ตอนแรกๆที่ รีเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วรี season ใหม่แล้วนะครับผมนะรี season ใหม่แล้วนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมนะฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม